กราบสวีดาสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมดาบพิฆาตอสูรกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นมหากาพย์ EP สุดท้ายแล้วละกันนะครับผมของโดมะนะครับผมที่น่าจะเป็น 3 EP นะครับผมถ้ารวม EP นี้ด้วยละกันนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาทำตามสัญญาที่ผมบอกไว้ว่าผมจะปั้นโดมะขึ้นดาวรุ้งครับผม ใช้เวลาไม่ถึงเดือนนะครับผมก็สามารถปั้นได้เพราะว่าเรามีวัตถุดิบที่ดองมาทั้งหมดนะฮะที่เราหาตัวอวยมานานแล้วแหละในที่สุดเราก็เจอสักทีนะครับผมจะเป็นตัวละครที่2นะครับผมต่อจากอาคาสะนะครับผมที่จะขึ้นดาวรุ้งนะครับผมของอสูรละกันเนาะแล้วก็เป็นตัวละครที่ต้องใช้ตัวพิเศษเท่านั้นด้วยนะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากเห็นตัวละครอะไรอีกในการขึ้นดาวรุ้งนะฮะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยละกันเนาะโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตก่อนเลยละกันนะครับโดยการแลกเลยดีไหมหรือว่าเราจะไปสุ่มดี แลกเลยดีกว่าครับผมเพราะผมลืมไปว่าผมเนี่ยสามารถแลกตัวละครได้ฟรีๆนะฮะและตอนนี้เรามีโดมะอยู่แล้ว1ตัวครับ เราก็ทำการแลกมาอีก1ตัวครับเพื่อทำการขึ้นดาวรุ้งนั่นเองนะครับมา เริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมในที่สุดเราก็ทำได้สักทีแล้วก็คลิปที่แล้วที่ผมเตรียมวัตถุดิบมาทั้งหมดนะครับก็มาจัดให้เจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ โนมะจ๋ามาครับใส่ไปเลยครับแล้วพอขึ้นดาวรุ้งนะครับผมสิ่งที่เพิ่มมากับดาวแดงที่ดาวแดงไม่มีนะฮะคือการที่ตรงนี้เลยครับผม เหมือนเป็นการอัปเกรดในเรื่องของ skill ของโดมะนะครับผมให้เก่งมากขึ้นเนาะและผมก็เตรียมมาไม่เยอะมากครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะอัพได้ไปถึงไหนด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวเรากดอัพไปเลยละกันเนาะเท่าไหนก็แค่นั้นละกันนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยหายากมากๆเลยนะฮะไปครับกดอัพไปเลยครับ โอเคเดี๋ยวญาติไปเอาที่จดหมายสักครู่ผมว่าสิ่งที่ใช้เพชรนะครับผมที่ซื้อมาเยอะที่สุดน่าจะเป็นตรงนี้แหละนะครับผมที่ใช้แบบโคตรเปลืองเลยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยผมบอกเลยนะฮะหาเยอะมากๆนะครับผมและหายากด้วยไม่ใช่อะไรนะฮะมันก็ต้องมานั่งรุ้นตรงนี้เอานะครับผมแล้วก็ไปซื้อในตามกิจกรรมนะครับผม คือตอนนี้กล่องผมเนี่ยดองไว้นะผมกะจะเอาของสีแดงนะฮะแต่ตอนนี้คือคงไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเราก็ต้องปั้นเจ้าโดมะก่อนละกันนะครับผมมา โดมะจ๋า เจ้าต้องปลดล็อกให้ได้ปลดล็อกไปเลยครับนี่ skill พิเศษเพิ่มมาแล้วครับผมเดี๋ยวรีวิวแบบทางการเนี่ยรอติดตามได้เลยละกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะอ่าน skill แล้วก็จะไปเล่น combo กับคู่รักของเขาด้วยละกันนะครับผมหรือคู่กัดดีกว่าน่าจะเป็นคู่กัดมากกว่าคู่รักเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราอัพไปเลยครับ ได้แค่นั้นเอาแค่นั้นไปก่อนละกันนะฮะสำหรับเรื่องในอุปกรณ์นะครับผม อัพไปครับประมาณนี้นะฮะได้อยู่ที่5ดาวนะครับผมแล้วก็อัพไปเลยจ้า โอเคครับผมทำการอัพทุกอย่างให้กับเขาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมดาวรุ้งนะครับผมรวมถึงในเรื่องศิลานะครับผมนะตอนนี้ของผมก็เป็นดาวแดงเป็นที่เรียบร้อยแบบตึงๆนั่นเองนะครับผมแต่มีของรุ้งแหละแต่ผมก็ไม่อยากจะถอดจากอาคาสะนะครับเพราะว่าอาคาสะเนี่ยเป็นตัวละคร damage ที่น่าจะหวัง damage ได้นะครับผมก็เลยอาจจะไม่ขออนุญาตถอดละกันเนาะอาจจะใส่แบบนี้ให้ตัวละครโดมะไปก่อนนะครับผมซึ่งของโดมะที่ผมใส่ในช่องแรกก็จะเป็นในเรื่องของการที่ถ้าเลือดตัวเองมากกว่า 60% นะครับจะรับเป็นเรื่องของอัตรา critical เพิ่มขึ้น 20% รวมถึงในการต่อสู้ได้รับอัตราการโต้กลับ 16% นะฮะอย่างต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของค่าเลือดของผมนะครับผมต่ำกว่า 30% นะครับจะมีโอกาสได้รับความเสียหาย crit damage เพิ่มขึ้น 27% นะฮะและอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเลือดของผมต่ำกว่า 30% จะได้รับอัตราการดูดเลือดถึง 7.5% นั่นเองนะฮะอันนี้ก็จะเป็นของ 2 อย่างที่ผมใส่ให้กับเขานะครับก็ถือว่าเป็นของที่โอเคแล้วก็ผมรู้สึกว่าพอใจกับตรงนี้แล้วละกันนะครับผมทั้งหมดแล้วที่ผมปั้นอาคาสะมานะฮะทุกอย่างที่ผมยังไม่ได้ใส่ก็เท่ากับว่าตัวหลักของผมยังไม่มีนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้ลงเพชรเกี่ยวกับในเรื่องของฟังก์ชันจิปาถะเลยนะครับผมนอกจากตัวละครเนาะอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดแล้วจริงๆละกันที่ผมอัปเกรดของเขามาโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะพามารีวิวกันใน arena กันดีกว่านะฮะว่าเป็นยังไงละกันนะครับผมสำหรับเจ้าโดมะของเราละกันเนาะซึ่งทีมผมก็จัดประมาณนี้เลยละกันนะครับผมต้องขออนุญาตบอกไว้ก่อนเลยละกันหรือว่าเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าโดมะเนี่ย damage อาจจะไม่ได้จัดจ้านเท่าอาคาสะหรอกเพราะผมรู้สึกว่าเขาจะเป็นตัวละครพวกกึ่ง CC ซะมากกว่านะทุกคนนะมาเดิมมาที่อาคาสะกันก่อนเลยครับผมตัวแบกของเรา damage แบบหนักๆต่อยไปก่อน1ทีแล้วเป้าหมายปาติดแช่แข็งนะครับตัวละครตัวเนี้ย damage อาจจะไม่ได้เวอร์วังหรอกนะครับผมแต่ CC เขาจ๋านะครับผมและคาสะได้ต่อยเพิ่มอีก1ทีครับผมบึ้มไป1ทีฮะโอ้โหตายไปแล้วแล้วก็ warp มาต่อยเพื่อนตรงนั้นไป1ทีโอ้โหหลุด frame ไปเลยตายครับผม โอ้โหไม่ทันได้โชว์ ultimate นะครับผมของโดมะก็จบเกมซะแล้ว โดมะก็ทำ damage เป็นตัวละครที่2นะครับผมนี่นะฮะรวมถึงตัวละครเขายังมีการที่แบบทำ CC แช่แข็งเห็นไหมทุกคนที่เพื่อนๆเห็นนะฮะเริ่มเกมมานี่เขาสามารถแช่แข็งได้เลยมากันอีกสักเกมนะครับผมแพ้ชนะไม่เป็นไรนะทุกคนนะเราดูแค่แบบในเรื่องของ skill พอละกันเนาะมาดูครับว่าเราจะไหวกับทีมนี้เอาเปล่า มาฮะอากาสะได้ปล่อยก่อนอีกหนึ่งทีบึ้มบึ้มภาวนานะครับผมโดมะอย่าแหลมแล้วผมเอาโดมะไปอยู่ตรงกลางทำไมวะผมลืมดู <laughs> ทำไมไม่เอาโดมะไปอยู่แถว2ไว้แถวหลังวะโดมะได้ปล่อย skill แล้วครับผมพระพุทธรูปเกิมเนิร์ดมานะครับผมบึ้มไปก่อนหนึ่งทีนะฮะนานๆที่จะได้โชว์นะครับผมแล้วก็คาสะต่อยไปอีกหนึ่งทีครับบึ้มบั้มซัมเบ้จบแล้วครับผมโอ้โหอากาสะเขายังไม่ได้ปล่อย skill เลยจบแล้ว <laughs> เหมือนจะโดน CC ของเราป้าเลยทำให้อากาสะไม่ได้ปล่อยแม้เมื่อกี้ไม่ได้สังเกตเหมือนกันจบไวมากและคือโดมาได้ปล่อย ulti ทีเดียว damage เกือบเท่าอากาสะเมื่อปล่อย ulti 2ทีฮะ โอ้โหข้อเสียอย่างเดียวที่เขาไม่มีคือไม่มีดูดเลือดให้กับตัวเองแค่นั้นเลยโอ้โห ของจริงนะนี่ผมบอกเลยนะครับผมอากาสะกับโดมะนี่ combo กันแบบจุดจ้าแน่นอนนะครับในย่านนี้ ไม่เสียแรงเลยว่ะที่ผมปั้นมานะครับผมอย่างที่ผมบอกไปเลยว่าเพื่อนๆอยากเห็นผมปั้นตัวละครอะไรอีกสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยละกันนะครับนี่ก็เป็นตัวละครทั้งหมดนะครับผมของเกมนี้นี่นะครับผมเพื่อนๆจะคอมเมนต์ก็ได้นะครับผมว่าอยากเห็นตัวละครคูชิโบนะครับผมหรือว่าอาจจะเห็นพวกมิซูริจังนะฮะกิวทาโร่คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมก็จะจัดทำให้อย่างแน่นอนนะจ๊ะและขออีกสักทีแล้วกันกำลังฟินๆมันๆเลยครับผมไปสักที อันนี้พลังอาจจะต่างนิดนึงนะครับผมอย่างที่บอกไปเลยนะครับมาดูแค่ cutscene พอคืออากาศาเปิดก่อนนี่มันเขาได้เปรียบอะแต่ดู damage นะทุกคนนะบึ้มบึ้มบึ้มโอ้โหตายแล้วครับตัวละครฮิวเขาตายแล้วครับผมแล้วเราก็เป็นปล่อยไปก่อน skill ไปครับผมอากาศะได้ปล่อยอีกหนึ่งรอบครับผมเพราะเขาปล่อยแล้วค่าไปใหม่ได้เนี่ยมันก็จะได้รับในเรื่องของโกดนะครับผมและพอ fury เขาเต็มเนี่ยก็สามารถ ulti ได้อีกหนึ่งรอบครับ ก็เลยจบไวมากๆซึ่งทีมของเรานี่ก็โอ้โหจบไวไปไหนเนี่ย <laughs> ปั๊มรอบจะจัดนะครับผมเดี๋ยวหาทีมที่แบบมันตึงๆพอๆกันดีกว่านะฮะนี่คนนี้เลยครับผม2,400,000เท่ากัน มาครับผมอีกสักหนึ่งรอบคนเดิมป่าวะน่าจะคนเดิมไหมตอนนี้คนก็ไม่ค่อยจะเล่นแล้วนะฮะในเซิร์ฟของผม เริ่มจะล้างแล้วอาคาสะปล่อยไปก่อนนะครับผมภาพมันจะกระตุกนิดนึงแล้วปล่อยแช่แข็งติดละครไป2เลยนะครับผมโอ้โหโดนตัวละครแช่แข็งไปผมบอกเลยโคตรได้เปรียบและอาคาสะเขาปล่อยคืนมาครับผมต่อยเราโดนไปครึ่งหลอดแล้วกิวทาโร่ตอนนี้ยังไงไม่มีกิวทาโร่สิเป็นแต่ทันจิโร่นะฮะช็อตนี้ <laughs> อาคาสะตบมาปึ้มบึ้มบึ้มบึ้มตายครับแล้วโดมะได้ปล่อย skill แช่แข็งครับผมพระพุทธรูปได้ถึงกำเนิดอีกหนึ่งรอบจะแช่แข็งไปได้ไม่ได้ถือได้และเรียบร้อยเลยเรียบร้อยครับผม ติดแช่แข็งและไม่ได้ฮิวยังไงก็จบอ่ะผมบอกเลยนะฮะโอ้โหเกรียนจัดๆคือ damage นี่คือเป็นที่2ตลอดเลยว่ะโดมะ ไม่เสียแรงไม่เสียแรงที่ปั้นมาถือว่าใช้ได้เป็นตัวละครซีซีเพื่อนๆลองสังเกตดีๆนะครับผมเนี่ยผมขึ้นไปดูคือเริ่มมาเนี่ยเราสามารถแช่แข็งเป้าหมายได้เลยนะครับผมทำให้เป้าหมายเนี่ยคือเสีย fury ไปฟรีๆเลยก็ว่าได้นะครับผมหรือไม่ได้โจมตีเราไม่ทำ damage ใส่เราเนี่ย มีผลนะเอาตรงมีผลมากนะฮะโอเคซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับผมก็ทำตามสัญญาแล้วเนาะสับโดมะนะครับผม2ดาวรุ้งเนาะก็เดี๋ยวรอกันได้เลยละกันนะครับผมสำหรับการรีวิวตัวละครตัวอื่นหรืออยากจะเห็นตัวละครอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยและเจอกันละกันนะครับผมคลิปวิดีโอนี้มีประมาณนี้แหละบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.